สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้มาทำพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู หัวข้อของเรานะคะ เมื่อมองมาที่คุณ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร คุณต้องมีคนในใจของคุณนะคะ คนที่คุณชอบนะคะ หรือแฟนคุณก็ได้นะ ความรักหรือคนรักคุณ หรือคนที่กำลังดูอยู่ สามารถชมคลิปนี้ได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวธาตุไฟ รายละเอียดนะ วันที่เป็นแบบตะวันตกอยู่รายละเอียดอยู่ใต้ description ส่วนใครอยากปรึกษาปัญหาชีวิตความรักกับหมอแจนนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นร่วมบุญกับหมอแจนในทุกบุญนะ สามารถแอดไลน์มาดูดวงได้ เมื่อมองมาที่คุณนะคะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้คุณมีพลังงาน energy ของคนที่ประสบความสำเร็จรักตนเองมากๆนะคะ Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่ดูดีบุคลิกงามสง่านะคะ มีมาดที่ดูดี แล้วก็มีความมั่นคงในอารมณ์ของตนเอง ไม่ได้สนใจว่าผู้คนภายนอกจะมองคุณแบบไหน หรือคุณก็ไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่ คุณรู้จักคุณค่าในตัวเอง รักในตัวเอง แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ สามารถชมคลิปนี้ได้ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการใช้ความฉลาดของคุณ มองเห็นโอกาสในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือเงินรายได้ของคุณนะคะ งอกเงยขึ้นนะ คุณเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดนะ สิ่งที่เขามองคุณนะคะเพื่อนๆ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรนะ เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่นิ่งๆ วางตัวดีนะคะ รู้จักคุณค่าในตัวเอง เขาเคารพและก็ให้เกียรติคุณนะคะ มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณมากๆ ถ้าถามว่าความรักหรือความรู้สึกมั่นคงไหมล่ะหมอแจน ถ้าเขายังรู้สึกกับเราใช่ ยังเป็นความรู้สึกรัก รู้สึกมั่นคง รู้สึกเรื่อยๆนะคะ โฟกัสงานเงินของคุณนะ สิ่งที่เขามองนะ คุณมีค่านะ เขามองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ต้องให้เกียรติและยกย่องและเชิดชูคุณนะคะ เห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีความเพียบพร้อม เมื่อเขารู้สึกนะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอยากจะเป็นคนที่ มีอะไรที่เพียบพร้อมและ อยากมีความรักที่มั่นคง คุณเป็นคนมั่นคงในตนเองนะคะสี่ไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองมีความน่ารักมีความสดใสแล้วก็มีความมั่นคงในใจของตนเองและเขาก็คิดคุณนะสามารถทำงานอะไรหลายอย่างนะคะได้คุณเก่งครบถ้วนคุณเก่งรอบด้านคำพูดการกระทำนะคะไอเดียคุณสามารถจัดการ สิ่งที่มันดูวุ่นวายในชีวิตคุณนะคะให้อยู่หมัดได้ให้นิ่งเฉยให้เงียบสงบได้ไม่ว่าภายนอกผู้คนงานหรืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคในชีวิตคุณนะคะมันไม่สามารถเข้ามากระทบกระเทือนใจคุณได้ไม่สามารถมีอิทธิพลนะคะคุณสามารถควบคุม control อยู่อย่างเช่นในความรักความสัมพันธ์ถ้ามันมีอุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขามองว่าคุณนี่แหละนะนิ่งแล้วก็มั่นคงแล้วก็เป็นความรักที่เชื่อถือได้เราจะจับมือไปด้วยกันถึงวันนั้นถึงแม้ว่าณตอนนี้มันจะมีอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้มั่นคงและมั่นใจในความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีพร้อมหรือดีพอที่เขาจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะพลังงาน energy นะคะ The Death มีแรงดึงดูดนะคะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไร The Death เนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ที่รักร้อนแรงนะคะหึงหวงโกรธเกลียดนะคะ แสดงว่าคนนี้ต้องมีพลังงานที่หึงคุณ เพราะว่าคุณดูดีสักขนาดนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความสุขสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนนะคะแล้วก็มีคนอยู่รายล้อมคุณเยอะนะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะมีเขาอาจจะแอบหึงคุณก็ได้เพราะพลังงาน5ไม้เนี่ยนะมันเป็นของกลุ่มหรือวงสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณแล้วเขาก็มองเห็นนะคะคุณอาจจะมีงานที่ทำหลายอย่างถ้ารักใครแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนรักที่มั่นคงแล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจนะและที่สำคัญคุณน่ะ ถึงมีเงินเยอะหรือถึงดูดีหรือทำงานหาเงินได้ง่ายคุณก็เป็นคนประหยัดรู้จักใช้ทรัพยากรรู้คุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ ตอนนี้คุณน่าจะเป็น energy ที่แบบว่า มีความมั่นคงมีความมั่งคั่งในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะสิ่งที่เขาคิดนะ ทีนี้คุณน่ะเป็นคนที่ไม่เปิดใจที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะเขาคิดว่าจะจีบคนอย่างคุณนะคะ ไม่ได้ง่ายนะเพราะคุณดูสิโปรไฟล์เลิศหรูอลังการขนาดนี้นะทำงานอยู่ได้ด้วยตนเองรู้คุณค่าตัวเองรักตัวเอง ก็คุยกับเขาบ้างไม่คุยบ้างมาสนใจทำงานหรือทำอย่างไรก็ได้ที่จะให้เงินในกระเป๋าฉันงอกเงยไปมีความสุขกับเพื่อนคุยกับเพื่อนเล่นหรือลันล้าหรือสนุกสนานเฮฮาเบิกบานนะ บางทีเนี่ย เขาก็อาจจะบอกคุณเหมือนกันนะมันเหมือนเขาคิดสิ่งนี้นะสิ่งที่พลังงานไพ่สื่อหมอแจนรู้สึกว่าเขาอาจจะบอกคุณว่า พักบ้างเถอะไม่เหนื่อยเหรอที่แบบว่ารวยอยู่แล้วมีเงินมากอยู่แล้วแต่ ก็ยังคิดวุ่นวายที่จะแบบว่ากลัวเงินจะหมดไปตอนนี้ เขาอาจอยากจะบอกคุณว่า คุณน่ะมีความมั่นคงทางการเงินในระดับหนึ่งแล้วที่เขาเห็นนะคะ ที่เขารู้อะ ไม่ต้องคิดว่าเงินน่ะจะหมดไปนะ เหนื่อยไหมที่กับการจัดตารางเวลาที่ต้องทำหลายอย่างพร้อมกันนะคะ ชาวธาตุไฟเขาบอกคุณแบบเนี้ยนะ เขาบอกว่าพักบ้างก็ได้ มีความสอดแนมคุณเก่ง มีความหึง มีความหวง และที่สำคัญนะคะ เขาอะ กลัวว่าคุณอะนะ จะมีคนอื่นเข้ามาคุยหรือมาชอบ ชาวธาตุไฟแสดงว่าคนนี้ของคุณหมอไม่รู้ว่าคือใครนะคะ มี energy ที่สอดแนมแล้วหึงหวงคุณแอบเก็บไว้ในใจนะคะ ไม่บอกนะ บางทีคนนี้ ก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณอาจจะมีมุมที่เหนื่อยนะคะ หรือที่ไม่สบายใจหรือที่เจ็บปวดเสียใจ แต่คุณน่ะไม่เคยพูดหรือคุยหรือบอกกับเขา เอาแต่พลังงานที่พลังงานบวก พลังงานที่ดี หรือ การจัด ตารางชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ที่เขามองอะนะคะ หลายอย่างรูปแบบเนี่ย คุณก็สามารถจัดการได้คุณอะเก่งมากๆเลย เหมือนว่าเขาอะ แอบชื่นชมคุณในใจ ทีนี้สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ถ้าคุณมาชมคลิปนี้แล้วคุณบอกว่า หนูไม่มีแฟนนะหมอแจน หนูไม่รู้ใครชอบหนูนะคะ แต่เราอาจจะมีคนที่เราแอบชอบนะคะ สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราแอบชอบใครสักคนหนึ่ง หรือเราไม่มีแฟน หรือเราไม่ได้แอบชอบใครนะคะ มันเป็นแบบว่ามีคนอะที่แอบชอบคุณ นะ แต่เขาอาจจะยังไม่กล้าแสดงตัว เพราะว่าทำไมคะ คุณดูนิ่งนะคะ คุณดูวางตัว และคุณมีขอบเขตพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ถึงแม้คุณจะโอเพนหรือเข้าสังคม แต่ในบางจุดคุณอะไม่ได้เปิดให้ใครอะเข้าไปในชีวิตของคุณ คุณหวงแหนที่เซฟโซนส่วนตัวของคุณนะคะ เขาคนนั้นแอบมองและยังไม่กล้าจีบคุณนะ เป็นความรักขึ้นมานะคะ เด็กถ้วยเนี่ยแอบรักคุณนะ ชาวธาตุไฟ แอบรักคุณ แอบรู้สึกดี แอบปลื้มว่า คนนี้เก่งนะคะ คนนี้ดูดีนะ คนนี้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คนนี้จัดการชีวิตได้เก่ง และวางแผนการเงินได้ยอดเยี่ยม มีหัวที่จะทำงานหาเงินน่ะ เหมือนเขาชื่นชมคุณน่ะนะ คล้ายๆเหมือนคุณเป็นไอดอลเขาอะ สิ่งที่เขามองภาพลักษณ์นะว่า ไม่ต้องทำงานด้วยความเครียดวิตกกังวล แต่ทำงานด้วยความชาญฉลาด สามารถหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณอะยอดเยี่ยมมาก กำลังจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ จากเพื่อนก็อาจจะเลื่อนสถานะมาเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มคุยกันบอก คือมันจะมีการโทรหา มันจะมีการส่งข้อความ มันจะมีการพูดอะไรบางอย่างในทำนองว่า เปิดเผยความรู้สึกภายในใจที่ขยับออกมานะคะ และทีนี้ คุณและเขาเนี่ยก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ต่อจากนี้ไปนะ มันจะเป็นความสุขเข้ามาส่งเสริมคุณนะคะ energy นะ พลังงาน The Moon นะเขาเรียกว่าคุณรู้จักดึงพรสวรรค์ของคุณนะที่มันซ่อนไว้ในตัวคุณนะคุณค้นหามันพบนะคะชาวธาตุไฟแล้วคุณอะสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้คุณดูมีเสน่ห์ทำให้เขาตกหลุมรักหลงรักถอนตัวถอนใจไม่ขึ้นและที่สำคัญนะคะ คุณสามารถควบคุม control พลังงานของบุคคลอื่นอยู่อะ เช่นอะไรที่มันวุ่นวายผู้คนหรืออะไรเงี้ยคุณเข้าไปจัดการหรือเคลียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือชีวิตเขาก็ได้คุณให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะจนเขาเนี่ยนะรู้สึกว่าคุณอะทำได้อย่างไรเหมือนว่าเป็น มีคนที่ปลื้มคุณอะเหมือนเป็นคุณเป็นไอดอลเลยนะคะคุณเป็นคนเก่งแสดงว่า energy นี้ผู้ชายของคุณมาปลื้มคุณนะรักหลงไหลนะ The Moon และ Devil เนี่ยนะคิดถึงเอาออกจากหัวไม่ได้ คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่มันเป็นแบบอะไรก็ได้อะเหมือนความโชคดีของคุณน่ะเช่นเงิน งานโอกาสผู้คนเนี่ยทำไมคุณถึงทำได้อะเหมือนคุณมีพรสวรรค์หรือมีเวทมนต์หรือมีเมจิกอะไรแบบเนี้ยที่ซ่อนไว้อะ ที่คนอื่นอะมองไม่เห็นความเก่งของคุณตรงเนี้ยแต่คนเนี้ยมองเห็นนะคะเพื่อนๆแบบสนุกสนานบางทีดูนิ่งๆดูไม่ได้ซีเรียสนะแต่พลังงานของคุณเนี่ยทรงพลังถ้าจะบอกว่าควบคุมเขาได้ไหมใช่นะ แค่คุณนิ่งๆเงียบๆนะคะมันเป็น energy ที่ถ้า The Moon มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า คุณไม่ได้พูดนะ The Moon กับเจ็ดดาบคือคุณไม่พูดออกไปคุณแค่มองตาเขาเนี่ยทำให้เขาอะเชื่อฟังและควบคุม control เขาได้ มันเหมือนเขาเกรงบารมีคุณหรืออะไรประมาณนี้มันเป็นสิ่งคล้ายๆแบบนี้นะคะเหมือนว่าถ้าเขาจะทำอะไรไม่ดีหรือนอกลู่นอกทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาอะ เหมือนว่าโดนคุณอะสะกดไว้เขาไม่สามารถไปไหนได้อะนะคะเหมือนคุณอะควบคุมความรู้สึกของเขาไว้ให้รักให้หลงไหลคุณอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบคุณมีเวทมนต์อะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะถ้าพูดถึงแบบสไตล์เมจิกอะไรแบบนี้นะ เขาแบบปลื้มคุณมากเขาชอบคุณมากนะคะสิ่งนี้นะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะเมื่อเขามองมาที่คุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรก็น่าจะประมาณนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ พลังงานราศีที่ขึ้นมาที่เกี่ยวข้องพิจิกธนูมังกร ราศีกรกฎราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แต่ความเป็นจริง ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องก็ได้นะคะพวกราศีเนี่ยนะคะ เหมือนว่าเขาอะ หลงไหลแล้วก็คลั่งไคล้คุณ คือเหมือนว่าเห็นคุณเป็นแบบคนที่เก่งอะทำอะไรก็แบบว่าเรื่องยากให้มันง่ายๆนะคะเนี่ยคอนเซปต์นี้เลยอะ แล้วก็มีตังค์อะมีฐานะแล้วก็สามารถควบคุมตัวเองนะควบคุมตัวของคุณเองนะแล้วควบคุมเขาอะโดยที่เหมือนไม่ควบคุมเข้าใจไหมคะเข้าใจนะคะสิ่งนี้ที่หมอพูดนะเหมือนว่า คุณไม่ได้ไปควบคุมอะไรเขาหรอกแต่เหมือนเขาอะไม่กล้าที่จะ เขาเรียกว่า ไปมองคนอื่น หรือ ถ้าเปรียบเทียบว่าไม่มีใครอะสู้คุณได้ นะ สิ่งที่เขาคิดนะ ความรักครั้งนี้ที่เริ่มขึ้นนะ energy ที่แบบว่า มันสิ่งที่เขาคิดไว้ในใจอะปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณไว้บางอย่างอะแล้วเขาไม่บอก มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้นะ ตอนนี้ใครที่มีแฟนอยู่ไกลหรืออยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศคนคนนี้น่าจะกำลังแพ็คกระเป๋าแล้วมาหาคุณ มีโมเมนต์ที่เป็น 18 บวกขึ้นด้วยนิดๆด้วยนะคะ ที่สำหรับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ยังไม่มีโอกาสที่อยู่แบบส่วนตัว บางคนมีโอกาสแบบส่วนตัว คือคุณได้ไปเที่ยวตอนกลางคืนไปดูพระจันทร์อะไรแบบนี้นะ มีโอกาสที่จะแบบ 18 บวกเกิดขึ้นได้นะคะ เอาราคาประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ความรักความสัมพันธ์เมื่อเขามองมาที่คุณ ความสัมพันธ์ที่แนวโน้มไปในอนาคตหมอพูดไว้ชัดเจนแล้ว ราศีหรือลัคนาที่เกิดขึ้นบางครั้งตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ให้รับไว้เป็นพลังงานบวกนะ คลิปนี้เป็น energy ที่ดีมากๆนะคะ น้อมรับพลังงานแล้วก็ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณความสุข ความสมหวัง ความสัมพันธ์ที่จะขยับพัฒนาไปในอนาคตที่มั่นคงและจริงจังนะคะ คนนี้หมอเชื่อว่าชาวธาตุไฟคุณมีแฟนและคุณรักกับคนคนนี้แล้ว แต่มีอะไรบางอย่างที่แค่รอเวลาเท่านั้น แต่มันเป็นความมั่นคงของคนสองคนที่รักกันนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ชาวธาตุไฟขอบคุณและสวัสดีค่ะ